อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับสุดยอดเกมดีที่คนไทยหลายคนอาจจะไม่เคยเล่นนะครับ กับวิดีโอเกมที่มีชื่อว่า Brothers in Arms นะครับ Hell's Highway นะครับ โดยต้องบอกนะครับว่าซีรีส์ Brothers in Arms เนี่ยนะครับมันมีหลายภาค แต่ภาคที่ผมจะนำมาแนะนำให้รู้จักเนี่ยก็คือภาค Hell's Highway นะครับสาเหตุก็คือมันวางจำหน่ายในปี สองพันแปด นะครับและก็ถูกพัฒนาโดยค่ายเกมดังอย่าง Gearbox Software ซึ่งมีผลงานเกมดังๆหลายเกมเช่น Borderlands นะครับและวางจัดจำหน่ายโดยค่ายที่เป็นที่รักของทุกคนณเวลานั้นก็คือ Ubisoft นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยหลายคนคงไม่ชอบ Ubisoft ละต้องบอกว่า Brothers in Arms Hell's Highway เนี่ยมันจะเป็นเกมที่ทำให้คุณได้อารมณ์เหมือนคุณเนี่ยดูซีรีส์ Band of Brothers ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีทั้งฉาก cutscene ที่ สมจริงนะครับ ตื่นเต้นเร้าใจนะครับ ให้เราเนี่ยผูกพันกับตัวละครทั้งยังมีชีวิตอยู่และที่สูญเสียไปแล้วนะครับเรียกได้ว่ามันเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าเออทำออกมาได้ดี พอๆกับซีรีส์ Band of Brothers เลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญเนี่ยในตัวเกมนะครับจะมีหลายภารกิจนะครับ ซึ่งยกมาจากในประวัติศาสตร์จริงๆนะครับ เช่นในสมรภูมิฝรั่งเศสนะครับ สมรภูมินอร์มังดี สมรภูมิดีเดย์นะครับ และอาวุธต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่มีการใช้งานจริงๆในสงครามโลกครั้งที่ สอง ก็ว่าได้ โดยจุดเด่นของเกม Brothers in Arms Hell's Highway เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเกมแนวมุมมองบุคคลที่ สาม นะครับ แนวกลยุทธ์หรือเราเรียกว่าเป็นเอ่อ tactical shooter ในสงครามโลกครั้งที่ สอง ก็ว่าได้นะครับ อ่ะต้องบอกว่าผมขออภัยนิดนึงนะครับ จริงๆ เกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแนวผสมนะครับ มุมมองแบบ เอฟ พี เอส กับ Third Person นะครับ คือเวลาถ้าเราเข้าที่กำบังเนี่ยนะครับ ตัวเกมมันจะเป็นมุมมองบุคคลที่ สาม แต่ถ้าเวลาเราเดินปกติเนี่ยมุมมองจะเป็นบุคคลที่หนึ่งนะครับ ผมพูดผิดไปนะครับ มันเป็นเกมที่มีทั้ง สอง แนวทั้ง เอฟ พี เอส และ Third Person นะครับ คือปกติเนี่ยผมจะชอบเข้าที่กำบังและทำการยิงก็เลยแบบติดไง ติดว่ามันเป็นเกมแนว First Person ซึ่งจริงๆ แล้วมันมันก็แบบผสมผสานเห็นไหมครับ ถ้าเข้าที่กำบังมันจะเป็น third person ก็เลยเรียกผิดนะครับ ขออภัยจริงๆ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมแนวเชิงกลยุทธ์ครับ ก็คือเราเนี่ยจะมีทหารในหมู่นะครับ ให้บังคับบัญชา ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนเกม Call of Duty นะ เนื่องจากว่าแรงถีบของปืนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าหากคุณเนี่ยบู๊ไปเหมือน Call of Duty นะ โดนยิงไม่กี่นัดก็จะตายนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยก็คือคุณต้องทำการบริหารลูกทีมของคุณนะครับ เช่น ให้ลูกทีมยิงคุ้มกัน แล้วคุณค่อยๆเคลื่อนไป เพื่อยิงศัตรูจากด้านหลังนะครับ หรือให้ลูกทีมเนี่ยทำการยิงกดศัตรูไว้แล้วคุณเนี่ยก็โยนระเบิดใส่ อันนี้ก็แล้วแต่ความครีเอทีฟเลยนะครับ สิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับเกมเกมนี้ก็คือนอกจากเนื้อเรื่องที่ดีฉากที่ดีระบบการเล่นที่ดีเนี่ยมันเป็นเพียงเกมไม่กี่เกมนะครับในปี สองพันแปด ที่ในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเป็นเกมกึ่งกึ่งวางแผนนะครับและกึ่ง First Person กึ่ง Third Person ด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยคือถ้าเป็นเกมในยุคนั้นเนี่ยส่วนมากก็จะมีเอ่อ Call of Duty ถูกไหมครับหรือไม่ก็เป็นเกมตระกูลสวัสดสี่ Rainbow Six ที่จะให้คุณเนี่ยมีการวางแผนเชิงกลยุทธ์แบบเรียลไทม์ได้ แต่เกมนี้เนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นตัวเลือกนะครับ และเป็นในธีมของสงครามโลกครั้งที่ สอง ด้วย มันจะต่างจาก Call of Duty เพราะว่า Call of Duty เนี่ยเราบุกยิงบู๊ได้เลย แต่เกมนี้เนี่ยเหมือนที่บอกไปเราต้องทำการวางแผนนะครับ แล้วฝั่งเรานะครับ เอ ไอ ฝั่งเราเนี่ยแต่ละตัวก็จะมีบทบาทต่างกันนะครับ เช่นบางตัวเนี่ยจะเน้นยิงปืนกลคุ้มกัน บางตัวเนี่ยก็จะเน้นยิงบาซูก้าได้นะครับ มันจะมีทั้ง เอ็ม จี Team Assault Team นะครับ และที่สำคัญเนี่ยเราต้องคอยดูแลให้ลูกทีมเราเนี่ยรอดชีวิตนะครับ เพราะว่าถ้าในระหว่างเกมเนี่ยลูกทีมของเราเนี่ยโดนยิงเสียชีวิตไปเนี่ยนะครับ เราก็จะลำบากเพราะทหารฝั่งเราก็จะน้อยลงทำให้การดำเนินกลยุทธ์ของเราเนี่ยยุ่งยากมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงนะครับระบบการเล็งเนี่ยมีความท้าทายนะครับ ถ้าเรายิง headshot ได้ก็จะเป็น effect slow motion เป็นรางวัลแก่เรานะครับ แต่เอาตรงๆเนี่ยผมนับถือคนที่เขาเล่นเกมนี้ในคอนโซลนะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันลงทั้งฝั่งคอนโซลและฝั่ง พี ซี นะครับ เพราะถ้าฝั่งคอนโซลเนี่ยผมบอกตรงว่าถ้าใช้จอยเล่นเนี่ยน่าจะลำบากพอสมควร แต่ถ้าใช้ พี ซี เล่นเนี่ยก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมว่าเล่นไม่ยากเลยนะครับ และสนุกด้วย ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมถ้าใครชอบเกมนี้เนี่ยไปซื้อใน Steam ได้นะครับ ผมดูมาราคาน่าจะไม่เกิน สามร้อย นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ยังไงก็ไปซื้อเล่นใน Steam ได้นะครับ เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าควรค่าแก่การเล่นมาก ถ้าใครเป็นแฟนซีรีส์ Band of Brothers แล้วก็อย่าพลาดเกมนี้นะครับ